นี่คือลีลาของพลายภูผาในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ นี่ครับใช้เท้าเตะ สิ่งของเล่นครับ เตะโชว์ครับ ตอนนี้ท่าทางจะเหงามาก ลีลายังคงเย้ายวนกวนใจเช่นเดิมครับ มารับชมเหตุการณ์ในช่วงเย็นของวันนี้กันเลยครับ นี่คือทางขึ้นไปเขาเขียวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ โขงแม่ด้วน ยังคงอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ และก็มีโขงช้างอีกโขงหนึ่ง ไปทางผาตะแบกเป็นจุดเชื่อมต่อกัน หลังจากแม่ด้วนพาน้องเวหาออกมาโชว์ตัว ก็พาไปที่เขาแหลมและกลับมา ยังคงเดินวนเวียนอยู่บริเวณเขาเขียว สำหรับพลายภูผานั้นเดินอยู่ห่างๆโขง ตอนนี้อาจจะผลักออกจากโขงแล้วครับ แต่ก็ยัง คอยเดินตามอยู่ไม่ไกลนะครับ แต่ก็ไม่ปรากฏว่าพลายภูผาได้เข้าไปในโขง ในช่วงเย็นของวันนี้พลายภูผาออกมาโชว์ตัว ท่าทางจะเหงา อย่างมากแหละครับ นี่ครับ ได้อะไร เหมือนเป็นพลาสติกนะครับ อยู่ริมถนนใช้งวงเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ใช้เท้าเตะเล่นครับ นี่ครับ ดูใบหน้าและแววตาครับ มีความสุขขึ้นมาบ้างนะครับ โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีนิสัย ขี้เล่นเหมือนเด็กอยู่นะครับ เตะได้ทั้งเท้าหน้าและเท้าหลังครับ นี่คือ สุดยอดนักเตะเลยนะครับ ใช้ทั้งงวง ใช้ทั้งเท้าหน้าและใช้ทั้งเท้าหลัง นี่ครับใช้งวงเกี่ยวขึ้นมาก็ใช้เท้าเตะครับ พี่สุทธิเจ้าหน้าที่ก็ ยืนมองอยู่นะครับ เหมือนจะรู้ว่าตอนนี้ภูผาเหงามากครับ โชว์ลีลาไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่ถึงอย่างไรภูผาก็เป็นหนุ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ได้เวลาจะต้องออกจากโขงแล้วครับ แม่ด้วนก็ต้องดูแลน้องเวหา นี่ครับตัวเท่าเข้ากับเรนเจอร์แล้วนะครับส่วนเรนเจอร์นี่ก็ออกจากโขงไปตั้งนานแล้ว สูงยาวเลยครับ ใช้เท้าเกี่ยวไปที่สิ่งของครับ นี่ครับเหยียบไว้นะครับ แล้วก็ถูมา ตามพื้น ถนนครับ นี่ช้างป่านะครับ ขนาดไม่ได้ถูกฝึกก็ยังเก่งขนาดนี้นะครับ หลาย คนสงสัยนะครับว่าเอาช้างบ้านขึ้นไปปล่อยบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หรือเปล่านะครับ ต้องขอแก้ข่าวนะครับ พลายภูผานี่ หรือพลายงาทอง เห็นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ เจ้าหน้าที่เห็นตั้งแต่เกิดนะครับ ไม่ใช่ว่า เป็นช้างบ้านแล้วเอาไปปล่อยนะครับ เป็นธรรมชาติของช้างป่าล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นพฤติกรรมของช้างว่ามีความน่ารักและความเข้าใจ การอยู่ร่วมกันเป็นอย่างดีครับ ยิ่งพลายภูผานี่เห็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้ว ดังนั้นอย่าได้สงสัยเลยนะครับ พฤติกรรมของช้างป่า มีความเฉลียวฉลาดอย่างมากครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่เริ่มขยับแล้วครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาเย็นครับ พลายภูผาก็เล่นอย่างเพลิดเพลินนะครับ แต่ก็ต้องยอมเข้าไปในป่าครับ เดินเข้าไปแล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ แอดมินก็จะกลับเช่นเดียวกันครับ แต่ก่อนที่จะกลับครับ โผล่ออกมาแล้วครับ ใช้งวง นี่ครับ ขว้างเลยนะครับ สิ่งของเล่นของเดิมครับ ขว้างขึ้นมากลางถนนครับ แล้วก็ตามมาเล่นต่อครับ แอดมินก็ขอเก็บภาพตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ยังมีเวลาอยู่นิดหนึ่งครับ มาดูลีลาเย้ายวนกวนใจของภูผาครับ ขอเล่นให้หายเหงาครับ เล่นโชว์ต่อไปครับ ยังไม่ยอมเข้าป่าง่ายๆนะครับ ดูแล้วมีความสุขครับ อย่างน้อยก็มี ช่างภาพดูแล้วครับ ดูเท้าของภูผาครับ ยังเล่นอยู่กับสิ่งของที่ได้มานะครับ นี่ครับ แตะมากลางถนนแล้วครับ น่าจะมีที่เด็ดครับ น่าเสียดายครับ ต้องรีบกลับ อดได้ดูภาพเด็ดๆจากภูผาครับ